มาต่อกันเลยนะครับ คันนี้เป็น Toyota SIENTA นะครับ ปรับราคาไปถึงอีก 40,000 บาทนะครับ ลดให้กระหน่ำ ช่วงนี้ใคร สนใจลองดูได้ครับผม เสียงผมหอบมากๆ <laughs> ถ่าย TikTok นานมากพี่เอ้ย คันนี้เป็น Toyota SIENTA 1.5 V เกียร์ออโต้ เป็นตัวรุ่นท็อปประตูสไลด์ไฟฟ้าทั้งสองฝั่งนะครับ ปี 2017 ลดไปจุกๆอีก 40,000 นะครับ เหลือเพียง 439,000 บาท 439,000 บาท เครดิตดีฟรีดาวน์จัดได้เต็ม ตกค่างวดอยู่ที่ 7,545 บาท 7,545 บาท กระจกมองข้าง ปรับพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยว ติดฟิล์มนะครับ ฟิล์มดำสวยๆ กันสาดนะให้ครบ ประตูสไลด์ไฟฟ้าทั้งสองฝั่งนะครับ รุ่นท็อป ล้ออัลลอยขอบ 16 นะฮะ ก็เป็นล้อเดิมๆนะครับ ค่อนข้างมีรายละเอียดนิดหน่อยนะครับ เป็นรอยขูดกับฟุตบาทนะฮะ มาพร้อมกับไฟหน้า Projector lens นะครับ ใสๆนะครับ พร้อมกับไฟ Daytime Running Light แบบ LED นะครับ สว่างสุดๆ นี่ พร้อมกับไฟตัดหมอก นี่กระจังหน้าโครเมียม เสียงผมเริ่มไปแล้วพี่เอ้ย ไฟหน้าออโต้นะฮะ เป็นไฟหน้า Projector lens พร้อมกับไฟ daylight หรือไฟ Daytime Running Light นั่นเองนะฮะ ไฟตัดหมอก นี่ก็เป็นรถประวัติดีนะครับ ไม่เคยชนน็อตไม่ขยับนะครับ ก็ค่อนข้างมีรายละเอียดบ้างนะครับ เป็นการขูดกับฟุตบาทนั่นเองนะฮะ ติดฟิล์มดำสวยๆนะครับ รถสีดำติดฟิล์มดำสวยมาก แล้วก็กันสาดให้ครบ แผงประตูสีดำนะฮะ ที่เปิดโครเมียมนี่ ข้างในแอร์เย็นมาก แต่ข้างนอกคือร้อนสุดๆ BM X5 ก็ขายนะครับ BMW X5 ล้านไปปลายๆอ่ะ1.6 ล้าน 1.7 ล้านประมาณนี้แหละ เบาะหนังสีดำฮะ หมดแรงแล้วพี่เอ้ย วันนี้เหนื่อยมากนะครับ ร้อนจริงๆ ร้อนสุดๆ ร้อนเงินด้วยตอนเนี้ยแหม <laughs> มีถาดยางยกขอบ มีช่องวางแก้วน้ำนะ มีช่องวางของนะครับ slope เป็น slope ลงไปนะ มีเก๊ะใส่ของด้วยนะ คอนโซลสวยๆ เปิดได้ นี่ แต่แสงมันย้อนเข้ามานะ ไม่รู้ว่าเห็นชัดมากน้อยแค่ไหนนะ มาดูรถจริงได้ครับ คู่มือต่างๆนะ สมุดรับประกันนะ คู่มือการใช้รถ คู่มือจออะไรมีหมดนะครับ รวมไปถึงรีโมทนะ ด้านหน้าแล้วก็เพดานมีให้ครบ เป็นรถมือเดียวสวยๆ ประวัติ service ศูนย์โตโยต้าทุกระยะ นี่ ประวัติดีครับ ไม่เคยชน น็อตไม่ขยับ อ่ะ มาดูเองเยอะแยะมากมายเลยพี่เอ้ย ไปอย่างรวดเร็วนะ ใครมีครอบครัว 7 คนนะครับ มีคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายก็เหมาะนะ ขึ้นลงง่ายสะดวกสบายครับ เป็นรถ 7 ที่นั่งอเนกประสงค์ ปรับพับเบาะขนของได้นะครับ นี่ มีพรมแล้วก็มีถาดยางเข้ารูปนะครับ นั่งสบายๆมีจอเพดานมีแอร์เพดานนะครับ นี่ จอก็สวยดีครับโหลดหนังมาดูโหลดเพลงมาฟังก็ได้นะเพลินๆนะเป็นรถครอบครัวสุดๆ แอร์เพดานไม่รู้เสียงลมแอร์เข้าหรือเปล่านะ นี่เย็นทั่วถึงแน่นอนสำหรับเบาะแถวที่3นะครับก็ดูใหม่นะครับเพราะว่าไม่ค่อยมีคนนั่งนะครับสำหรับเบาะแถวที่3นะ พับเบาะได้นะครับเบาะแถวที่3ก็จะมาอยู่ใต้เบาะแถวที่2นะ ขนของได้อีกเยอะครับ แสงมันน้อยนะฮะ พื้นที่มันจำกัดนิดนึงนะครับนี่ ตัวล้อเท่าที่ดูเนี่ยเหมือนมีรอยฟุตบาทบ้างนะครับนะฮะ ซื้อไปเปลี่ยนก็ได้นะครับถ้าใช้ยางหมดนะครับก็เปลี่ยนล้อใหม่ก็จะสวยมากยิ่งขึ้น รถสีดำสวยๆมาพร้อมกับสปอยเลอร์นะครับด้านหลังก็แบบนี้เลยนะครับน่ารักดีนะน่าขับน่าใช้ ครอบครัวสุดๆดูไปก็เหมือนรถตู้เลยนะครับรถตู้แบบน่ารักน่ารักนะครับ ขนาดกำลังดีนะขนาดกระทัดรัดฝาท้ายเปิดได้กว้างๆโช้คค้ำแข็งแรงนะฮะ นี่ คันนี้ตัวน็อต ไม่ขยับนะฮะนี่ มีฝุ่นบ้างเล็กน้อยนะครับเดี๋ยววันรับรถนะล้างพ่นเคลือบให้อีกที ลิ้นผมไปหมดแล้ว ร้อนจัด ตามนี้เลย ไฟส่องสว่างติดนะครับนี่ เดี๋ยวผมพับเบาะให้ดูนะ ถ่ายเร็วหน่อยนะฮะ เมื่อเราพับเบาะแล้วก็ประมาณนี้เลยนะฮะนี่ เบาะแถวที่3ก็จะไปอยู่ใต้เบาะแถวที่2ประมาณนั้นนะฮะ พับง่ายๆครับ นี่ ขนของได้ สบายกว้างเลยทีนี้ นี่ฮะ โอเคไหม นี่ นี่อเนกประสงค์ครับ เนี่ยให้ดู นี่ พับกลับมาก็ประมาณนี้เลยนะ สวยๆพี่เอ้ย เข้ามาดูมาทดลองขับได้ครับ ไฟท้ายสวยใสๆเลยนะฮะเป็นรูปตัววี ตัววีแบบแนวนอน เริ่มเหนื่อยแล้วพี่เอ้ยถ่ายมั่วยังไงก็ขออภัยนะ เหนื่อยจริงวันนี้เหนื่อยทุกวันพี่ <laughs> รีวิวไปบ่นไปนี่ ออโต้เลย สวยๆแล้วก็สั่งจากข้างในรถก็ได้นะครับสั่งจากรีโมทได้ด้วยได้หมดนี่ โอเคนะ ล้ออัลลอยขอบ16พร้อมดิสเบรกทั้ง4ล้อระบบเบรก ABS ครบเลยนะฮะ นี่ประมาณนี้ ฝากระโปรงมีแผ่นกันความร้อนนะครับนี่ ไม่ขาดไม่รุ่ยไม่เยินสติ๊กเกอร์สี สติกเกอร์แอร์ นี่ ถ้าจอคว่ำไปแสดงว่าผมเป็นลมนะพี่นะ <laughs> โลโก้ปั๊มโตโยต้านะครับ ตัวน็อตฝากระโปรงฝั่งซ้ายมือนะครับสวยๆเลย น็อตไม่ขยับ เครื่องยนต์ 1,500 ซีซี Dual VVTi เครื่องตัวใหม่ก็ประหยัดนะครับ ประวัติ service ศูนย์โตโยต้าทุกระยะ สภาพสมบูรณ์มากๆนะครับ เพียงแต่ยังไม่ได้ล้างพ่นเคลือบนะครับ รับรองความแจ่มนะครับ แจ่มสุดๆ โอเคเนาะ ก็สำหรับพี่ๆคนไหนมีรถคันเก่ามา turn ได้นะครับ เช่น Vios นะครับ Yaris Toyota Altis นะครับ Camry ปีเก่า turn ได้หมด นะฮะ กระบะรับหมด Revo Vigo รับหมด นะ พร้อมออกรถก็รบกวนโทรได้เลยนะครับ ช่วงนี้มีโปรโมชั่นน้ำมันให้เต็มถังด้วย นี่นัดเข้ามาดูรถทดลองขับได้ครับ ไปดูภายในกันต่อ ไม่ไหวแล้วพี่เอ้ย <laughs> แสงมันน้อยนิดนึงนะฮะ ถ่ายในร่ม เป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ แอร์แบ็กมีให้ครบ ไฟหน้า auto นะฮะ จะเห็น auto ด้านล่างนะครับ เปิดปิดนะครับ ประตูด้านหลังได้ด้วยนะครับ สั่งตรงนี้นะครับ แล้วก็สั่งจากรีโมทก็ได้นะครับ ปิดระบบก็ได้นะครับ นี่มีระบบแอร์ด้านหลังนะครับ สั่งปิดได้นะครับ ถ้าไม่มีใครนั่งหลังก็ปิดไปเลยนะ ตอนนี้เราเปิดอยู่นะครับเดี๋ยวลองปิดดู นี่ปิดตัวนี้ นี่ถ้าอยู่ในรถจะได้ยินเสียงว่าพัดลมดับแล้วนะฮะ แล้วก็มีระบบควบคุมการทรงตัว VSC นะฮะ เรือนไมล์ก็สวยดีฮะ ได้ยินเสียงผมหอบใช่ไหม ด้านนอก 37 องศา รอบเครื่องยนต์นิ่งๆ ตำแหน่งเกียร์เที่ยงครึ่งนะครับ นั่นก็อัตราค่าเฉลี่ยนะครับ ระยะทางของน้ำมัน 64 กิโล คันนี้เลขไมล์อยู่ 170,000 นะครับ 107,667 กิโล รถมือเดียวนะครับ มือเดียวสวยๆ ประวัติ service ศูนย์โตโยต้าทุกระยะนะฮะ ไม่เคยชนน็อตไม่ขยับ เดี๋ยวขอดูข้อมูลหน่อย นี่ ก็กดดูได้นะครับ ประหยัดกี่กิโลต่อลิตรนะ สูงสุดไปถึง 17.3 นะฮะ อันนี้ขับดีมากนะ เติมน้ำมันได้ถึง E20 นะครับ ขึ้นอยู่กับการขับขี่เลยนะครับ ตรงนั้นเป็นปุ่ม push start แล้วก็ช่องวางกุญแจนะครับ วางไว้ตรงนี้ กระจกปรับพับไฟฟ้า เสียงมอเตอร์เบามากนะครับ เสียงผมหอบผมยังจะแรงกว่าเสียงมอเตอร์อีกอะ <laughs> ขนาดถ่ายในร่มนะ ออโต้ 1อากาศร้อน 2ผมอ้วนนะ อันนี้คือปวดร้าว <laughs> ใครที่น้ำหนักเยอะก็ขออภัยด้วยนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ว่าใครนะว่าผมเองนะ แต่น่าจะสะเทือนอยู่ <laughs> หยอกนะกินไปเถอะเนาะ ความสุขของเราคือการกินนะ มีแฟนแล้วก็อ้วนอ่ะ เอาง่ายๆ <laughs> นี่อ่ะล็อก นี่โอเค ตรงกลางนี้จะเป็นจอทัชสกรีน 7 นิ้วนะครับ ของ Toyota นะฮะ อ่ะ ไม่รีรอนะครับ เชื่อมต่อเลยแล้วกันนะครับวิทยุ
ถือว่าเป็นเกมที่
เพิ่มเสียง
ไม่ง่ายนะครับในการที่จะต้องบุก
เปลี่ยนคลื่น
พี่ก็
เปลี่ยนคลื่นเที่ยงครึ่งแล้วพี่ เที่ยงครึ่งแล้ว กดอย่างนี้ก็ได้ นี่ อย่างนี้ก็ได้ นี่ กดค้างสแกนไหม ไม่ กดค้างสแกน นี่ เพิ่มเสียง เปลี่ยนคลื่นกดค้าง
4 แต้มเท่ากับจาก
นะครับก็
ใครดูแมนยูเมื่อคืนเกือบหลับ
กรุงลอนดอนเมื่อ
แต่กลับมาได้ นี่เสียงดีไหม สุดยอด เปลี่ยนโหมด นี่เชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ เชื่อมต่อมือถือได้นะครับ นี่ HDMI ก็ได้ AM FM1 FM2 ได้หมด
อะไรเงี้ยเห็นเรา
ตามนี้เนาะพอละ ขออนุญาต ปิดเสียงไปเลย นี่รัวๆ นี่กด Home นะครับ มันก็จะเหมือนแอปอะนะครับเนี่ยเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้นะครับ Bluetooth HDMI iPod ได้โหลดหนังโหลดเพลงมาฟังก็ได้นะครับ โทรศัพท์บลูทูธอะไรได้หมดนะครับ สมาร์ทโฟนเนี่ย Minor Link เนี่ยได้หมดนะครับ ตามนี้แหละนะครับ นี่ ใส่เกียร์ถอยหลังให้ดูก่อน เดี๋ยวลืม นี่ อุ้ย ลื่นลื่น เริ่มไม่มีแรงละ นะ นี่กล้องชัดฮะ ตามนี้เลย Air Auto ฮะ Air Auto ปิด Auto ยังไง Auto ตัวนี้ นี่ นะฮะ Auto แบบนี้ ลมแรง แอร์เย็นนะครับ นั่งนานๆเนี่ยไม่ใช่แล้วแอร์เย็น มาพร้อมกับช่องใส่ของนะ เกียร์ CVT 7 speed นุ่มๆ นี่บวกลบได้นะครับ มีบวกลบมี M Mode นะครับ manual นั่นเองนะ ไปถึง 7 speed นะครับ ขับนุ่มๆนะครับ นี่ประหยัดน้ำมัน เบรกมือ ถุงเกียร์นะครับไอ้ถุงเบรกมือก็ ไม่ขาดไม่แตกนะครับนี่ ช่องวางแก้วน้ำไฟเพดานติดนะครับ แล้วก็บังแดดมีกระจกสองหน้านะครับ เลื่อนแบบนี้โอเค เห็นชัดไหมเอ่ยแสงมันน้อยนะด้านในอ่ะนะ นี่ ถ้าดูคลิปไม่ชัดก็แนะนำมาดูรถของจริงดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมจะสั่งเปิดตัวนี้ก่อนนะครับ ซ้ายขวานะ1 2 3นี่มันจะดังตีดแบบนั้นเห็นไหม โอเคเนาะ นี่ นะครับ นี่ สั่งเปิดนะครับ จากตัวรถ เปิดอัตโนมัตินะครับ นี่ปิด นี่ โอเค สั่งจากรีโมทนะครับ1 2 3กดค้างประมาณ3วิ5วินะครับนี่ แล้วก็สั่งจากรีโมทเปิดฝั่งนู้นด้วยนะฮะ1 2 3นี่ อ่ะคุณลูกขึ้นหรือยัง เดี๋ยวคุณพ่อไปส่ง โรงเรียน นี่สั่งปิด กดค้างประมาณ3วินะครับ โอเคขึ้นแล้วไปโรงเรียนกัน คุณพ่อคุณแม่ขึ้นหรือยัง เดี๋ยวผมพาไปเที่ยวนะครับ นี่ขึ้นลงง่ายสะดวกสบายนะ โอเคขึ้นเรียบร้อยแล้ว สั่งปิด นี่ โอเคไหมฮะ ปุ่ม Push Start นะครับเหยียบเบรกแล้วก็กดประมาณ3วิ1 2 3ติดแล้ว นี่ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะฮะโอ้ยจะเป็นลมแล้วพี่เอ้ย แบตเตอรี่ รีโมทจะหมดเดี๋ยวเปลี่ยนให้ นะ ตามนี้เลยนะ ฟังเสียงเอาเสียงสั่นแล้ว คันนี้เป็นรถครอบครัว 7 ที่นั่งอเนกประสงค์ Toyota SIENTA 1.5V เกียร์ออโต้รุ่นท็อป ปี 2017 ลดไป 40,000 เหลือเพียง 439,000 บาท 439,000 บาทกับรถมือเดียวประวัติดีไม่เคยชนน็อตไม่ขยับประวัติ Service ศูนย์โตโยต้าทุกระยะ จัดเต็มเครดิตดีฟรีดาวน์ตกค่างวดอยู่ที่ 7,545 บาท 7,545 บาทครับผม สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ พร้อมออกรถยังไงรบกวนโทร 0852491987 0852491987 กริดรับเทิร์นรถคันเก่าด้วยนะครับ ช่วงนี้รับไปเลยน้ำมันเต็มถังนะ ใครที่ออกรถนะครับ เงินสดจัดไฟแนนซ์ได้หมดนะ จองเซ็นไฟแนนซ์ไม่ผ่านคืนเงินจองทุกบาทมาดูรถไม่ถูกใจก็คืนเงินจองทุกบาทครับผม ตามนี้ไปแล้วไม่ไหวแล้วพี่เอ้ย เดี๋ยวจะมีซิตี้เข้ามาอีกหนึ่งคันนะครับ รถสวยไมล์น้อยราคาเบา นี่สวยจัดสีดำหล่อๆนะแล้วก็ MU-X MU-X Isuzu MU-X มือสั่นแล้วพี่เห็นไหม ไม่ได้เข้ามานานแล้วนะครับ เดี๋ยวมาถ่ายให้ดูเร็วๆนี้นะ ตามนี้เลยนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ